ครับ เดี๋ยวผม set up ทาง YouTube สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย ทาง YouTube มาแล้ว โอเค ทาง YouTube ก็ set up เรียบร้อยแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีคุณแอน สวัสดีคุณแพนด้า สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เมื่อวานลาหนึ่งวัน ไม่ไหวจริงๆไม่สบาย วันนี้ก็ยังไม่สบาย ผมขออนุญาตยืนนะครับ ผมขออนุญาตยืน เพราะว่ารู้สึกมัน <coughs> นั่งแล้วมันจะแบบจมๆนะครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายก็เลยขออนุญาตยืนดีกว่า เอ๊ะ ยืนแล้วมันตรงไหมเนี่ย โอเค ยืนแล้วมันตรงเนาะ คุณเอสสวัสดีนะครับ คุณเจรัตน์วันนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองกัน วันนี้อยากลองยืนไลฟ์บ้าง เพราะว่า <coughs> ผมยัง ผมยังไม่ยังไม่หายดีนะครับ เมื่อยังครับ เมื่อวานอะน้ำมูกไหลโจ๊ก แล้วก็เจ็บคอ แล้วก็แบบมันร้อนในอก ก็เลยแบบกินยาอัดเข้าไปแล้วรีบนอนเลย เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้หนุ่มในเครื่องแบบเท่เลยค่ะ ขอบคุณนะครับ ก็พอดี ทำไลฟ์เตือนภัย ทางให้กับทาง พี บี เอส นะครับ ก็เลยช่วยเขาหน่อย เขาให้ผมช่วยทำคลิปให้เอาไว้เตือนภัย ผมก็เลยทำในนี้ต่อเลยนะครับ สวัสดีคุณ ปัทมาทาง Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีไอ้ทาง YouTube นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็ทาง TikTok Live นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาเตือนภัยวัยเกษียณกันนะครับ จริงๆผมอยากให้นั่งฟัง เพราะว่า ข้อมูลของผู้สูงอายุที่ถูกหลอก สิบแปด วันที่ผ่านมาเนี่ย มีคนถูกหลอกไปถึงนะครับ สองร้อยห้าสิบสอง ราย ความเสียหายทั้งหมด สามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งสูงมากๆ เฉลี่ยต่อคนเนี่ยที่เป็นผู้สูงอายุคือ หกสิบ บวกขึ้นไปเนี่ย ความเสียหายคือ หนึ่ง ความเสียหายคือ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยต้องรีบมาเตือนผู้สูงอายุ วันนี้ถ้าได้นั่งฟังครับ ท่านจะช่วยผู้สูงอายุได้แน่นอน ฝากช่วยด้วยนะครับ แค่ สิบแปด วันคนโดนหลอกไปแล้วในระบบที่แจ้งความมานะ แล้วยังไม่แจ้งอีกเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราต้องมาช่วยเตือนกันด้วย แล้วก็เพื่อไม่ให้เขาถูกหลอกซ้ำด้วยนะครับ วันนี้ขอขอยืนนะครับ เพราะว่ามัน ขอเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกัน มันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <laughs> มันเมื่อยครับ นั่งแล้วมันจะง่วงนะครับ คุณเจ สวัสดีนะครับ คุณพรภาชิน คุณหญิงวินะครับ ทาง YouTube ก็มีดังเดียวปะโก สวัสดีนะ คุณคุณเดือน สวัสดีนะครับ <laughs> คุณเอส คุณนุนิวทางทาง YouTube นะครับ ทาง TikTok ก็คุณปุ๊กจ้า คุณบัว คุณนกน้อย พี่ประกาย คุณหญิงวิ คุณสิรินะครับ คุณแพนด้าคุณกรณ์สวัสดีทุกท่านเลยนะครับคุณสาวคุณสายสุนีสวัสดีครับ คุณก้าวยุนพันธ์สวัสดีครับ คุณน้ำอรัญญาสวัสดีคุณพี่เปาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้ขอไลฟ์ไวจะได้ไปพักผ่อนไวเพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยวสักพักน้ำมูกจะไหลนะครับจะเขินเอานะครับก็ ยัง ยังไม่หายดีแต่อยากหายเพราะว่าเป็นคนอยากทำงานครับเป็นคนไม่ชอบป่วยเป็นคนไม่ชอบแบบ เชื่อไหมว่าผมป่วยเนี่ยผมไม่ไปโรงพยาบาลเลยนะผมจะอัดยาคือคือเมื่อก่อนก็ไม่ชอบกินยาดื้อแต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่กินยามันจะไม่หายเพราะร่างกายมันพอพอหลักสี่แล้วเนี่ยร่างกายมันไม่หายเหมือนตอนเราหนุ่มๆเนาะนอนวันเดียวก็หายละอันนี้รู้สึกว่าหายยากก็ก็เลยไม่ดื้อเรื่องกินยานะครับแต่ว่าการนอนต้องเพียงพอเพราะว่าถ้าไลฟ์ดึกเกินไปก็จะไม่ได้นอนนะครับ ก็ คุณดารินสวัสดีนะครับ หายไวๆคุณน้ำมรัญญาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับโอเค ผมว่าเรามาเริ่มไลฟ์กันดีกว่าไหมเราเรามาเริ่มกันเลยเนาะจะได้นอนไม่ดึกนะครับทุกท่านวันนี้ทุกท่านอาจจะเห็นว่ามุมมองมันเปลี่ยนนะครับเพราะผมยืนเนื่องจากผมนั่งแล้วผมแบบมัน มันปวดเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยครับก็เลยขออนุญาตยืนไลฟ์นะครับเผื่อได้เปลี่ยนมุมมองด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวกด record กันนะครับทุกท่าน ไปไหมระบบมัน record ไหม ปึ๊บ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  โอเค เตือนภัยวัยเกษียณครับทุกท่านรู้ไหมครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมมาจนถึงวันนี้คือวันที่สิบแปดมกราคมสิบแปดวันครับมีผู้สูงอายุที่อายุเกินหกสิบปีไปจนถึงแปดสิบสี่ปีถูกมิจฉาชีพหลอกไปแล้วที่แจ้งความมาในระบบไทยโพลิสออนไลน์ครับ สองร้อยห้าสิบสองท่าน มูลค่าความเสียหายทั้งหมดสามสิบสี่ล้านบาทเฉลี่ยต่อคนครับแสนบาทขึ้นไป นะครับยอดความเสียหายสูงสุดต่อคนครับสามล้านบาท น่าตกใจมากๆครับแค่สิบแปดวันผู้สูงอายุโดนหลอกไปสองร้อยห้าสิบสองท่านนะครับดังนั้นครับวันนี้ผมเลยอยากมาเตือนภัยทุกท่านในเรื่องนี้ครับก่อนอื่นแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับผม รองเป็นไทยครับรองผู้กำกับการสายตรวจนครบาลหรือที่เรียกว่าหนึ่งกรุงหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครครับผมมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ไม่ให้คนร้ายไม่ให้คนไม่ดีมาก่อเหตุกับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพครับแต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมทำในทุกๆวันนะครับมีเมื่อวานหยุดไปเพราะว่าไม่สบายนะครับก็พยายามจะไลฟ์แล้วแต่มันไม่ไหวจริงแต่วันนี้ก็ฝืนตัวเองกลับมาอีกนะครับอย่างน้อยยังไม่ดึกมาก ก็คือการทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้กลโกงได้รู้วิธีการได้รู้รูปแบบของมิจฉาชีพในทุกวันเลยครับไม่อยากให้ใครถูกมิจฉาชีพหลอกเลยดังนั้นผมจึงต้องมาทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพครับรวบรวมรูปแบบกลโกงอะไรต่างๆในช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับตอนนี้ช่องของผมนะครับทุกท่านสามารถ search ผ่าน Google ได้ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram Search แล้วก็กดติดตามได้นะครับ ใน TikTok ตอนนี้มีช่องมิจฉาชีพปลอมแล้วนะครับ ปลอมเป็นชื่อช่องเดียวกับผมเลยไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกเหมือนกัน ดังนั้นดูผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งแสน เท่านั้นนะครับ ใน TikTok เนี่ย ส่วนในแพลตฟอร์มอื่นยังไม่เจอนะครับ ดังนั้นตอนนี้ ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก ติดตามได้เลยนะครับ ทุกท่านจะได้มาเจอกันในทุกวัน และจะได้รู้ทันมิจฉาชีพในทุกๆวันนะครับ วันนี้ครับ รู้ทันมิจ อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เตือนภัยวัยเกษียณนะครับ ต้องบอกว่าตามที่เกริ่นไปเลยครับ มิจฉาชีพตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา วัยเกษียณอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ จนถึง แปดสิบสี่ ปี ถูกมิจฉาชีพหลอกผ่านระบบไทยโปลิสออนไลน์ที่เขาแจ้งเข้ามาเนี่ย สองร้อยห้าสิบสอง เคสนะครับ มูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะครับ สามสิบสี่ ล้านบาท เฉลี่ยแล้วต่อคนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ คนที่ถูกหลอกเยอะที่สุดคือ สาม ล้านบาท ประมาณ สามล้านสอง นะครับ อยากรู้ไหมว่าเรื่องยอดฮิตอันดับที่หนึ่งคือเรื่องอะไร วันนี้ครับผมจะเอามาสองเรื่องเพื่อมาเตือนภัยทุกท่าน ที่ผู้สูงอายุวัยเกษียณคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยแหละครับ หรือเพื่อนเราบางท่านที่ดูช่องเนี่ยหลายๆท่านก็เกษียณแล้ว มีใครเกษียณแล้วบ้างครับ ไหนลองบอกผมมาหน่อยว่า มีใครเกษียณมาแล้วบ้างครับ มีใครเกษียณบ้างที่ดูดูช่องนี้อยู่ early ก็ได้นะครับ อยากรู้เหมือนกันหรือคุณพ่อคุณแม่ใครเกษียณแล้วลองพิมพ์บอกผมหน่อย วันนี้ผมมีสองเรื่องที่จะมาเตือนภัยแล้วเป็นเรื่องที่ใน สองร้อยห้าสิบห้า คนเนี่ยโดนหลอกเยอะที่สุด คุณธัญญาบอกบวกหนึ่ง คุณพรบอก คุณพรนะครับ คุณภาวินี โอ้ หลายๆท่านสวัสดีนะครับ คุณต้องเรียกว่าคุณแม่ คุณ คุณ พี่ คุณน้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หลายท่านเกษียณแล้วนะครับ ติดตามอยู่ช่องนี้ ทุกท่านครับ เกษียณแล้วต้องมีความรู้ต้องมีภูมิคุ้มกันนะ โอ้ คุณอภัยเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับ ยังแข็งแรง ระวังนะ พิมพ์ตอนเนี้ยมิจฉาชีพมันจะรู้เลยว่าคนนี้อายุเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวมันจะพยายามทักหาท่าน เนี่ยแหละ ผมอยากให้ท่านได้มีภูมิคุ้มกันในวันนี้ ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องแรกที่ผมจะเตือนครับ ก็คือเรื่องที่หนึ่งที่ผู้เสียหายเยอะที่สุด แล้วความเสียหายเยอะที่สุดก็คือ การหลอกให้ลงทุนนะครับ การหลอกให้ลงทุนกับของมิจฉาชีพในคนวัยเกษียณเนี่ย มันคลาสสิกมากๆ มิจฉาชีพครับ มันไม่ได้มาถึงปุ๊บชวนเราลงทุน มันไม่ได้มาถึงปุ๊บเอาเงินมาล่อเราให้เราโลภให้เราอยากได้ หลายคนผู้สูงอายุหลายท่าน วัยเกษียณหลายๆท่าน ไม่ได้ถูกมิจฉาชีพหลอก เพราะความโลภ หลายท่านถูกหลอกเพราะความไว้ใจ คนที่คุยอยู่ด้วยครับ มิจฉาชีพครับ มันจะเริ่มจากการสร้างความไว้ใจ ด้วยการทักมาคุยกับเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการทักมาใน Facebook ทักมาใน TikTok หรือทักมาใน ไลน์ ครับ มันจะแกล้งทักผิด ทักถูก หรือตั้งใจทักมาหา แล้วก็ชวนเราคุยในทุกวันครับ แน่นอนครับว่าผู้สูงอายุหลายท่านครับ บางท่านก็มีภูมิคุ้มกันเนาะ ใครทักมาก็ไม่คุย ไม่อยากคุย ไม่เสียเวลาคุย บางท่าน เฮ้ย เขาทักมา นิสัยดีจังเลย ทักมาหาเรา ดีใจครับ มีเพื่อนคุย ก็เลยคุยกับเขา รู้ไหมว่าวันแรกสามวันแรกเนี่ยมันไม่ชวนคุยมันไม่ชวนเรื่องลงทุนหรอกครับ มันจะชวนทำความรู้จักมันจะชวนสร้างความสนิทสนมครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ทำงานอะไรครับผมเนี่ยแนะนำตัวนะครับผมเป็นครูครับผมเป็นตำรวจครับผมทำสวนทุเรียนผมมีอาชีพนะครับค้าขายหรือแม้กระทั่งเป็นคนต่างประเทศนะครับแบบนี้เลยครับทักไปหาก่อน ทักไปหาเพื่ออะไรครับ ทักไปหาเพื่อให้ท่านเริ่มไว้ใจไปเรื่อยๆนะครับน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อนถูกไหมครับดังนั้นหัวใจอ่อนๆของเราเนี่ยถ้าโดนมันทักแล้วยิ่งพูดดีเอาใจใส่บางคนจีบเราเป็นแฟนเลยครับบางคนให้ความหวังให้ความรักกับเราส่งความรักให้กับเราครับทำให้เราหลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อมันไปครับก็เลยจะบอกว่าเนี่ยแหละครับมิจฉาชีพมันเริ่มจากการสร้างความไว้ใจ พอไว้ใจแล้วพอคุยกันทุกวันจนติดเขาแล้วนะครับสิ่งที่ตามมานั่นแหละครับชวนให้ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้นเทรดทองนะครับเทรดคริปโต นะครับลงทุนในน้ำมัน ลงทุนในตลาดต่างๆนะครับในสวนพืชผักในอะไรก็ตามที่มันจะชวนสารพัดลงทุนแล้วมันไม่ได้บอกให้เราโอนเงินฝ่ายเดียวนะมันบอกว่ามันจะลงทุนร่วมกับเราครับจะลงทุนร่วมกันเรา ห้าหมื่น มัน ห้าหมื่น เรา สามหมื่น มัน เจ็ดหมื่น ลงทุนร่วมกันเพราะเป็นการสร้างคอมมิชเมนต์ว่าเราจะลงทุนร่วมกันมันก็บอกว่ามันโอนแล้วนะพี่โอนหรือยังครับน้องโอนหรือยังคะพี่โอนหรือยังคะหนูโอนแล้วนะคะเห็นไหมครับวิธีของมันก็คือหลอกให้ลงทุนร่วมกันสุดท้ายครับในช่วงแรกท่านจะได้ผลตอบแทนโดยที่มันก็จะให้ท่านโอนเงินไปแล้วท่านคิดว่าได้กลับมาดีใจครับนึกว่าเฮ้ยได้จริงๆด้วยโอ้ดีจังเลยคนเนี้ยนอกจากจะมาคุยกับเราดีแล้วยังชวนเราลงทุนและให้เราได้ผลตอบแทนอีก มันคือความภูมิใจนะวัยเกษียณแล้วยังหาเงินได้ด้วยตนเองเนี่ยสร้างความภูมิใจให้เราอีกสุดท้ายถูกมิจฉาชีพหลอกครับเห็นไหมไม่ได้มีความโลภมาเกี่ยวเลยนะ มีแต่เรื่องความไว้ใจและสร้างความภูมิใจที่เราหาเงินได้แต่สุดท้ายแล้วมันคือการหลอกลวงของมิจฉาชีพครับนี่แหละคือเรื่องการหลอกลงทุน สังเกตรูปแบบมันครับท่านต้องรู้สองสิ่งนี้แล้วท่านจะรอดจากรูปแบบที่หนึ่งคือการหลอกให้ท่านไปลงทุนหนึ่งครับใครก็ตามที่ทักมาหาท่าน ใน TikTok ใน Facebook นะครับแล้วพยายามตีสนิทกับท่าน แล้วชวนท่านให้แอดไลน์ ชวนแอดไลน์เมื่อไหร่นะท่านรู้เลยว่ามิจฉาชีพท่านลองพูดกับมันครับว่าไม่เอาอยากคุยในนี้ก่อนจะให้ไลน์มาขอเบอร์โทรโทรคุยก่อนได้ไหม ต้องพูดอย่างนี้นะครับขอเบอร์โทรโทรคุยก่อนได้ไหม ถ้าไม่ให้เบอร์โทรนะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าบอกว่ายังไงต้อง add ไลน์นะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมิจฉาชีพจะชวน add ไลน์ครับถ้าท่านรู้เรื่องเนี้ยท่านจะรอดทันทีท่านไม่ยอม add ไลน์คุยกับมันท่านจะรอดทันทีครับคุยในเฟซไปเถอะครับคุยใน TikTok ไปเถอะครับท่านจะรอดทันทีมิจฉาชีพมันจะชอบให้ชวนท่านชวน add ไลน์ทำไมครับทำไมมันต้องให้ add ไลน์เพราะมันอยากชวนท่านเข้ากลุ่มเพราะมันอยากวิดีโอคอลกับท่านเพราะมันอยากใช้ เอ ไอ ปลอมหน้าปลอมเสียงสร้างความมั่นใจให้กับท่านว่ามันมีตัวตนจริง ท่านบอกมันเลยครับ อยาก ได้ไลน์ใช่ไหม นัดกินข้าวกันก่อนมาหาสิ มากินข้าวกันสักครั้งหนึ่ง รู้สึกดีต่อกันใช่ไหมผูกพันกันใช่ไหมอยากรู้จักกันจริงๆใช่ไหมมาเดินทางมากินข้าวด้วยกันก่อนมันไม่มาหรอกครับมิจฉาชีพไม่มีทางมาจะมีเหตุผลต่างๆนานาเพราะมันมาไม่ได้หน้าที่มันคือการหลอกคุยกับท่านทุกวันจนท่านไว้ใจ ขอเบอร์โทรหรือชวนมันมากินข้าวด้วยกันครับถ้ามันไม่มานะหรือมันไม่ให้เบอร์โทรนะมันคือมิจฉาชีพนะครับบอกอย่างนี้เลยนะทุกท่านจำได้เนาะแล้วท่านจะรอดครับแล้วท่านจะรอดไอการบอกให้ท่านระวังเรื่องการโอนเงินไปบัญชีบุคคลเดี๋ยวมันก็พูดตะล่อมท่านไปต่างๆนานาครับเอาแค่เรื่องเดียวครับขอเบอร์โทรมันก่อนที่จะ add ไลน์นะครับให้มันให้เบอร์โทรหรือให้มันมากินข้าวกับท่านก่อนสักครั้งก่อนที่จะถลำลึกลงไปถ้าไม่เคยมากินข้าวกับท่านสักครั้งมันคือมิจฉาชีพครับบอกรักท่านแต่ยังไม่เคยอยากมาเจอท่านบอกอย่างนี้เลยนะทุกท่านเรื่องแรกคือเรื่องหลอกให้ลงทุนผ่านการสร้างความไว้ใจนะครับ แป๊บหนึ่งนะผมรู้สึก เริ่มหายใจไม่ออก สักครู่นะครับ <laughs> เรื่องที่สองครับเรื่องที่สอง ไม่เอา <laughs> พูดผิด โอเคทุกท่านครับโทษทีครับพอดียัง เรื่องที่สองครับทุกท่านเรื่องที่สอง เรื่องที่สองที่ผู้สูงอายุวัยเกษียณ หกสิบถึงแปดสิบ ปีถูกหลอกเยอะที่สุดนะครับ คือคือเรื่องอะไรทุกท่านนะครับ ทุกท่านคิดว่าเรื่องอะไรอะไรครับเรื่องแรกเรื่องหลอกให้ลงทุนไปแล้วนะครับ เรื่องที่สอง เอ๊ะรูปถ่ายผมไปไหนนะเมื่อกี้ผม ดาวน์โหลดไว้อยู่ปึ๊บ อยู่ไหนนะ แป๊บหนึ่งนะให้ทุกท่านทายครับเมื่อกี้เตือนเรื่องเตือนเรื่องหลอกให้ลงทุนไปแล้วเรื่องที่สองคิดว่าผู้สูงอายุวัยเกษียณโดนหลอกเรื่องอะไรครับ ซื้อของออนไลน์ไม่ใช่เทรดทองไม่ใช่ คุณดารินบอกอย่าทานยาแก้แพ้แบบไม่ง่วง นะครับ หลอกให้รักหลอกให้รักบอกไปแล้วก็คือเรื่องแรกแหละครับหลอกให้ลงทุนผ่านการสร้างความไว้ใจสร้างความผูกพันกับเรานะครับทำบุญไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ นะครับลองดูซิจะมีใครทายถูกไหมทุกท่าน การไฟฟ้าเข้าเขาการไฟฟ้าเข้าเขาคุณเอส การไฟฟ้าเข้าเขาออมเงินยังไม่ใช่ครับ ทัวร์เที่ยวไม่ใช่ นะครับ เฉลยครับเฉลย เรื่องที่สองที่คนถูกหลอกยอดฮิตเยอะที่สุดในวัยเกษียณก็คือการโทรมาแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ เป็น ดี เอส ไอ จะขู่ว่าฟอกเงิน หรืออะไรก็ตาม หรือโทรมาบอกว่าเป็นการไฟฟ้า โทรมาบอกว่าเป็นที่ดิน โทรมาบอกว่าเป็นกรมบัญชีกลาง คืนเงินบำเหน็จบำนาญ เนี่ยแหละ โทรศัพท์จากมิจฉาชีพเนี่ยแหละครับ ที่โทรมาว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ คือเรื่องอันดับสองเลยที่ผู้สูงอายุโดนหลอกเยอะมากๆ แน่นอนครับ นั่งอยู่ที่บ้านอยู่ดีก็มีโทรศัพท์เข้ามา สวัสดีครับ ผม พันตำรวจโท แทนไทยนะครับ ผมมาโทรมาจากสภ.เมืองภูเก็ต พอดีเบอร์ของท่านเนี่ยถูกมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปแอบอ้างว่าท่านเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำความผิด ท่านสะดวกคุยไหมครับ ตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่ ท่านอยู่กับใคร พอดีไม่ถูก ท่านต้องห้ามวางสายนะ เพราะตอนนี้ท่านกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ ถ้าท่านวางทางเราจะถือว่าท่านจะถูกอายัดบัญชีทันที แล้วท่านจะถูกดำเนินคดี มันจะพูดอะไรประมาณนี้แหละครับ โทรมาแล้วจะขู่เรา จะทำให้เรากลัว และทำให้เราตกใจ ผู้สูงอายุหลายท่านยังโดนอยู่นะครับ เรื่องแรกคือขู่ให้กลัวครับ โทรมาแบบนี้ให้รู้เลยว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะโทรไปหาท่านแบบนี้ นอกจากโทรมาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วขู่เรา โทรมาเป็นการไฟฟ้าครับ มิเตอร์ไฟฟ้าฟรี จะคืนค่ามิเตอร์ไฟฟ้าให้กับเรา จะเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับเรา เป็นแบบรุ่นใหม่ดิจิตอล แล้วแบบเก่ามีคืนค่า อ่า เขาเรียกว่าค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับเรา ต้องเปิดแอปมือถือ แล้วก็เปิดแอปธนาคารเพื่อรับเงินผ่านแอปมือถือ เห็นไหมครับ มันพูดถึงแอปธนาคาร เรื่องที่ดินนะครับ ได้ภาษีที่ดินคืน เรื่องบำเหน็จบำนาญ เรื่องเงินตกเบิก เรื่องเงินยังชีพสำรอง จะได้เงินคืน ต้องเปิดแอปมือถือ เปลี่ยนภาษา แล้วเปิดแอปธนาคาร ถ้าเจอ keyword ประมาณนี้ เปลี่ยนภาษาเปิดแอปธนาคาร หรือบอกว่าโทรมาจากที่ดิน โทรมาจากการไฟฟ้า โทรมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ มิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะครับ ผู้สูงอายุครับ หกสิบ กว่าแล้ว ท่านไม่ต้องรับสาย ถ้าโทรมา โอเค ท่านรู้เลยไม่เป็นไร มาสิ มาหาที่บ้าน ฉันอยู่บ้าน หรือเดี๋ยวฉันไปโรงพักเอง หรือฉันไปติดต่อการไฟฟ้าเอง ท่านรอดแน่นอน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ท่านคุยกับมันครับ ท่านจะกลายเป็นเหยื่อทันที เพราะมันจะมีจิตวิทยา มันจะมีวิธีการพูด วิธีการหว่านล้อม ให้ท่านวางสายไม่ได้ ให้ท่านต้องแยกตัว มันจะถามเลยครับว่าท่านอยู่คนเดียวหรือเปล่า ถ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ปลีกตัวไปอยู่คนเดียว ไปอยู่ในห้องคนเดียว มีคนอยู่ในห้องด้วยไหม ถ้ามีคนอยู่ในห้องด้วย ให้ออกจากห้องไปก่อน ต้องคุยคนเดียวเท่านั้น ไม่งั้นจะถือว่าท่านกระทำความผิด เราจะอายัดบัญชีท่านทันที หลายท่านตกใจกลัวครับ ผู้สูงอายุนะครับ อันเนี้ยเตือนเลยนะ เตือนเลยนะ ความเสียหายเยอะที่สุดยอดเท่าไหร่รู้ไหมครับ กับเรื่องนี้ กับเรื่องโทรขู่ให้กลัวเนี่ย สองล้านบาทครับ โอนเงินหมดบัญชีเลยครับ นึกว่าโดนดูดเงินจริงๆ ไม่ได้โดนดูดเงินนะ โดนมันเนี่ย ให้เรานะครับ เปลี่ยนภาษามือถือ เปิดแอปธนาคารกดรหัสเพื่อรับเงินแต่จริงๆมันคือให้กดเพื่อโอนเงินนั่นแหละครับสุดท้ายโดนมันหลอกครับโดนมันหลอกเงินหมดตัวเลยอันเนี้ยเลยต้องมาเตือนกันแล้วก็ไม่อยากให้ใครถูกมิจฉาชีพหลอกในเรื่องนี้เลยนะโดยวัยเกษียณนะครับ ก็ ทุกท่านจำได้ไหม ทุกท่านจำได้ไหมว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนมุมมาเป็นแบบยืน <laughs> เป็นไงบ้างทุกท่านมุมนี้ได้ไหมครับหรือว่าชอบให้ผมนั่งมากกว่าที่ผมไม่อยากนั่งเพราะมันเมื่อยครับมันเมื่อยตัวมันปวดเนื้อเมื่อยตัวเพราะว่า เมื่อวานขอลาไปวันหนึ่งมันยังน้ำมูกไหลแล้วก็ยังฟุตฟิตอยู่นะครับก็เลยขออนุญาตยืนนะครับมันจะได้แบบไม่ตึงมากนะครับ โอเคนะครับ โอเคทุกท่านครับมามาสรุป อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบกันนะครับมาสรุป อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบกันเตือนภัยวัยเกษียณนะครับ ทุกท่านครับรู้ทันมิตร อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเตือนภัยวัยเกษียณวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบแปดแรกของปีสิบแปดวันแรกของปีครับมีผู้สูงอายุที่อายุเกินหกสิบปีไปจนถึงแปดสิบสี่ปีถูกมิจฉาชีพหลอกไปแล้วแปด อ่า สองร้อยห้าสิบสองรายนะครับอยู่ในระบบไทยโพลิสออนไลน์ความเสียหายทั้งหมดสามสิบสี่ล้านบาทนะครับมีคนถูกหลอกเยอะมากๆแล้วก็เฉลี่ยต่อคนเนี่ย หนึ่งแสน บาทต่อคนนะครับความเสียหายสูงสุดคือสามล้านบาทสองเรื่องฮิต สองเรื่องฮิตก็คือหนึ่งครับหลอกให้ลงทุนผ่านการสร้างความไว้ใจผ่านการทำให้เรารักผ่านการคุยกับเราในทุกวันจนเราเริ่มไว้ใจและเกรงใจ ท่านต้องจำอย่างนี้เลยครับถ้าท่านไม่เคยเจอหน้าเขาสักครั้งหนึ่งท่านไม่เคยคุยกับเขาอ่าไม่เคยโทรศัพท์โทรคุยกับเขาเลยโทรแค่ผ่านไลน์มันจะพยายามชวนเราไปแอดไลน์ให้ได้ชวนเราเข้ากลุ่มไลน์ให้ได้แล้วจะไม่คุยกับเราผ่านเบอร์โทรศัพท์จะไม่มากินข้าวกับเราเลยสักครั้งแบบเนี้ยมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านอย่าไปคุยอย่าไปใจอ่อนกับมันนะท่านต้องชวนมัน มากินข้าวครั้งหนึ่งก่อน ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมิจฉาชีพมันจะไม่มาหาท่านแน่นอนโดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะไม่มาหาท่านนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันเป็นอันขาดอย่าไปแอดไลน์คุยกับมันเป็นอันขาดนะครับแล้วท่านจะรอดในเรื่องนี้เรื่องที่สองครับก็คือนะครับ เรื่องการข่มขู่โทรมาให้ท่านกลัวนะครับโทรมาให้ท่านกลัวมิจฉาชีพครับมันจะโทรศัพท์มาหาท่านบอกว่าเป็นตำรวจบอกว่าเป็น ดี เอส ไอ บอกว่าท่านอยู่คนเดียวใช่ไหมถ้าไม่อยู่คนเดียวให้หาที่เงียบๆอยู่คนเดียวห้ามวางสายถ้าท่านวางสายทางเราจะอายัดเงินท่านทันทีเพราะท่านเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพเนี่ยนะครับท่านจะตกใจและท่านจะกลัวท่านจะทำอะไรไม่ถูกดังนั้นต้องรู้ครับตำรวจหรือ ดี เอส ไอ จะไม่โทรหาท่านแบบนี้นะครับจะไม่โทรมาขู่ให้ท่านต้อง อยู่คนเดียวห้ามวางสายนะครับท่านต้องเขาจะพูดกับท่านดีแล้วเขาจะเชิญท่านไปโรงพักเขาจะไม่ไม่ให้ท่านทำธุรกรรมอะไรผ่านมือถือแน่นอน รวมไปถึงโทรมาหาว่าเป็นการไฟฟ้าเป็นที่ดินเป็นกรมบัญชีกลางคืนเงินบำเหน็จบำนาญนะครับเป็นเกษตรกรหรือเป็นอะไรก็ตามที่จะหลอกสุดท้ายหลอกให้ท่านรับเงินคืนผ่านการเปิดแอปธนาคารในมือถือของท่านนะครับมิจฉาชีพมันจะชอบให้ท่านเปิดมือถือเปลี่ยนภาษาแล้วก็กดรหัสรับเงินนั่นแหละครับสุดท้ายมันจะคือการโอนเงินออกนั่นแหละครับท่านต้องรู้เลยนะเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ดีหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆจะไม่โทรหาท่านแล้วให้ท่านทำธุรกรรมผ่านมือถือเป็นอันขาดต้องรู้เรื่องนี้นะแล้วท่านจะปลอดภัยครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฝากส่งต่อให้กับผู้สูงอายุวัยเกษียณทุกท่านด้วยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับพี่ป้าน้าอาของเราคนที่เรารู้จักหรือเพื่อนๆของเราในช่องนี้มีหลายๆท่านเกษียณแล้วติดตามผมอยู่ก็ฝากส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักเพื่อนฝูงท่านกรุ๊ปไลน์ของท่านมันจะเป็นประโยชน์มากๆครับมันจะทำให้มิจฉาชีพหลอกเขาเหล่านั้นยากขึ้นนะครับผมทำเตือนภัยเนี่ยในทุกวันเนี่ยผมคิดอย่างเดียวครับผมอยากช่วยเหลือผู้คนในทุกๆวัน ผมอยากให้เขาได้รอดจากมิจฉาชีพอย่างน้อยสักคนหนึ่งผ่านมาเห็นคลิป อี พี วันนี้กดติดตามผมเอาไว้กด follow ผมเอาไว้แล้วเห็นคลิปของผมขึ้นฟีดแล้วฟังแล้วรอด ผมคุ้มค่าแล้วครับต่อให้ไม่สบายแค่ไหนต่อให้ป่วยแค่ไหนผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันมีคุณค่ากับประชาชนแล้วนะครับก็ยังไงฝากติดตามกันแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อด้วยนะครับอย่าปล่อยให้ใครต้องถูกมิจฉาชีพหลอกเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มารับชมกันวันนี้นะครับ วันนี้ผมอาจจะ ไม่ได้อยู่กับทุกท่านจน จนครบเวลานับถอยหลังนะครับเนื่องจากผม รู้สึกเริ่มรู้สึกร้อนในอกแล้วมันมันเป็นเมื่อวานอ่ะผมร้อนมากๆจริงๆตอนแรกผมตั้งใจจะไลฟ์นะครับก่อนนอนแต่ผมรู้สึกว่ามันผมไม่ไหวมันร้อนในอกแล้วมันก็แบบน้ำมูกไหลเจ็บคอผมกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นหนักขึ้นผมก็เลยต้อง พิมพ์ในในกลุ่มครับเราเราจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกมีคนอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วเข้าจอยกลุ่มนั้นได้นะมีอัปเดตอะไรมีคลิปอะไรผมจะส่งเข้าในนั้นตลอดนะครับก็ใน TikTok เนี่ยมันมีกลุ่มนั้นด้วยส่วนใน YouTube ใน Facebook ก็กดติดตามกันได้นะครับกดติดตามกันได้แล้วก็มารับฟังกันในทุกวันนะครับไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกสามารถตามผมในทุกช่องทางเลยนะ <laughs> พูดรัวมากเริ่มรู้สึกร้อนอกก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มารับชมกันวันนี้นะครับยังไงทุกท่านช่วงนี้ผมเห็นคนไม่สบายเยอะมากๆผมเองก็ยังไม่รอดเลยขนาดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วนะแต่อาจจะพักผ่อนน้อยนะครับแต่ก็พยายามจะพักผ่อนให้หายไวๆนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝุ่นอาจจะเยอะนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ลงหนักมากเลยทำให้คนป่วยง่ายดังนั้นต้องพักผ่อนทานยานอนหลับนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะรอดพ้นจากมิจฉาชีพด้วยนะมาดูเตือนภัยรู้ทันมิจทุกวันนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเลยนะครับกดข้างบนนี้นะช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกผู้ติดตาม หนึ่งแสน เท่านั้นนะผู้ติดตามน้อยกว่านี้มิจฉาชีพล้วนๆเลยถ้าไปเจอผู้ติดตามน้อยกว่านี้ไปกด report ได้เลยนะช่องกัปตันประเทศไทยก็เหมือนกันมีมิจฉาชีพก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านนึกอย่างนี้อย่างเดียวครับ ตำรวจจริงจะไม่มีการอาสาว่าจะช่วยเอาเงินคืนให้ท่านได้ตำรวจจริงจะไม่แนะนำทนายบอกว่าเอาเงินคืนให้ท่านได้ตำรวจจริงจะไม่ส่งไลน์กองปราบไม่ส่งไลน์มหาดไทยไม่ส่งไลน์ทนายให้กับท่านตำรวจจริงจะบอกท่านว่าโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งไปสถานีตำรวจเท่านั้นครับถ้าตำรวจคนไหนบอกท่านว่า add ไลน์นี้ไปเลยสิเขาช่วยท่านได้คนนั้นคือมิจฉาชีพผู้หวังดีคนไหนบอกว่า add ไลน์คนนี้ไปเลยสิ ท่านจะเอาเงินคืนได้คนนั้นคือมิจฉาชีพจำตรงนี้ไว้แล้วท่านจะรอดแน่นอนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านแล้วช่วยแชร์ด้วยนะอย่าให้ใครมาหลอกเอาเงินจากท่านไปได้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ขออนุญาตปิดละอา ลงไลฟ์ก่อนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับคุณนายครับสวัสดีครับปิดไลฟ์ก่อนนะไปแล้วครับสวัสดีทุกท่านขอบคุณคุณนกน้อยด้วยนะครับส่งของขวัญมาให้ก่อนนอนขอบคุณนะครับโอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> รู้สึกหน้ามืดขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับโอเคครับ สวัสดีนะครับคุณนายครับ